สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับ นี่คือคลินิกเกษตรผมทิตบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เมื่อท่านได้ชม อย่าลืมกดติดตาม และก็ช่วยบอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายเพื่อเป็นวิทยาทานด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนบางประมาได้มีโอกาสไปเยี่ยมแฟนรายการ แล้วก็ไปเห็นว่า เอ๊ะ มะม่วงเขาเป็นอะไร ทำไมกิ่งมันแห้ง กิ่งมันดำ กิ่งมันลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายคนนะครับ ที่ลงมือปลูกมะม่วงในช่วงฤดูฝนเนี่ย ถ้าเผื่อท่านไปได้พันธุ์มะม่วงที่อ่อนแอต่อโรค โรคนี้ก็คือโรคแอนแทรคโนสนี่เองเนี่ยนะครับ ถ้ามันไปเจอพันธุ์ที่อ่อนแอเข้า เริ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆ แล้วมันจะเริ่มลุกลามครับ แล้วถ้ามันลามจากกิ่งใหญ่ไปเรื่อย นะฮะกิ่งจะค่อยๆแห้งตายไปทีละน้อยละน้อยละน้อย แต่อย่าเพิ่งท้อใจครับสำรวจดูให้ดี นะว่ามันถึงโคนต้นหรือยัง ถ้ายัง ท่านรีบเลยครับ ตัดแต่งกิ่งเหล่านี้ นะแล้วก็เอากิ่งเหล่านี้ เผาเลยครับ เผาได้ อย่างนี้เผาได้ครับ เพราะว่ามันเล็กน้อย แล้วก็เป็นการกำจัดเชื้อโดยสิ้นเชิง แล้วก็ ตัดไปจนกระทั่งถึงตำแหน่งที่มันยังมีความเขียวอยู่ นะครับข้อสำคัญก็คือเครื่องมือที่ตัดนะฮะ และก็รีบใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยสูตรเสมอร่วมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ใส่ปุ๋ยให้น้ำเขาจะแตกใบใหม่มาได้ มันสำคัญตรงที่ว่าแม้ว่ายังแตกกิ่งได้ยังแตกใบใหม่ได้เนี่ย แต่ถ้าเราไม่ป้องกัน เราไปเชื่อใครก็ไม่รู้ที่บอกว่าอย่าใช้สารเคมี พูดปั๊บก็ผิดปุ๊บแหละเพราะโลกนี้นี่เกลือน้ำตาลทุกอย่างมันสารเคมีหมดนะแต่ถ้าเราจะต้องใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชแน่นอนที่สุดครับ เราก็จะต้องศึกษาและก็อ่านและปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่เขาแนะนำไว้ในฉลาก แต่อย่างสารป้องกันกำจัดเชื้อรานั้นค่า LD50 สูงมากคือค่า LD50 LD50 สูงก็คืออันตรายก็ไม่มาก ถ้าต่ำอันตรายก็เยอะ นะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะมีสารป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ยฉีดพ่นกันซะหนึ่งครั้งโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าอย่างนี้ต้นไม้ต้นนี้ที่ดูมา รอดครับ และเขาก็แตกกิ่งก้านสาขาแตกใบใหม่ออกมานะครับ แล้วก็เป็นไปได้ แต่ถ้าท่านละเลยไม่ทำอะไรเลย กิ่งดำนั้นจะลามตาย จนกระทั่งทั้งต้นยืนต้นตายแน่นอน อย่าลืมนะครับ กดติดตามบอกต่อไปอย่างญาติสนิทมิตรสหายเพื่อเป็นวิทยาทานครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด